สวัสดีค่ะ
เขายันได้ ยันได้ผ่าได้อีกอยู่เด้อ เพราะว่า เพราะว่าช่วงช่วงวงกบเขา เขาจะตั้งเสาอยู่ช่วงวงกบเขาเจ็ดสิบหกเขาจะอยู่ประมาณนี้
มาดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาที ก็เป็นเวลาที่ แม่ชีแม่ขาวจะพากันออกมา ทำความสะอาดนะคะ กวาดตาช่วยกัน สวัสดีค่ะ คุณอินทนิน สวัสดีค่ะ นี่จะเป็น บรรยากาศ ในวัดตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอมรา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานธรรมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณทนายโจ อ๋อ สาธุสาธุค่ะ คุณ ไม่อะไร ไม่นินะคะ อากาศน่าจะดีแล้วใช่ปะครับ ใช่แล้วค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะคุณโจ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มดีแล้วค่ะ สาธุสาธุค่ะ นี่ก็จะเป็นเวลากวาดตาดของแม่ชีแม่ขาวนะคะ พระสงฆ์ก็จะพากันออกมาทำความสะอาดช่วยกันนะคะตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณแม่วัน จะมาอีกตอนไหนเนาะ <laughs> ตอนนี้แม่ชีแม่ขาวหลายแล้วค่ะแม่ แม่ชีแม่ขาวน่าจะสิบสามสิบสี่ท่านแล้วค่ะตอนนี้ วันนี้ก็จะอากาศดีหน่อยนะคะ เมื่อคืนฝนตกเนาะ ขยันแต่เนาะคุณแม่ชี <laughs> แม่ชีเพียงค่ะ อันมากวาดตรงนี้ทุกวันเลยค่ะ ที่วัดเราตอนนี้ก็จะมีแม่ชีแม่ขาวทั้งหมด สิบสาม สิบสาม สิบสี่ท่านนะคะ แล้วก็จะมีพระสงฆ์ทั้งหมดห้ารูปค่ะตอนนี้ ก็กำลัง พระอาจารย์ก็กำลังเร่งสร้างห้องน้ำให้ครบทุกหลังนะคะ ตอนนี้ กุฏิเพิ่มขึ้นมาใหม่อีกสองหลังค่ะ กุฏิแม่ชีเนาะ ตอนนี้ก็จะมีสิบเก้าหลังนะคะ นี่เนาะ ได้เวลากวาดตา เนาะ บ่ายสาม บ่ายสาม เดี๋ยวเดี๋ยวขอนับก่อนค่ะแม่ สิบสามหรือสิบสี่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวหนูนับก่อน <coughs> สิบสองค่ะ สิบสองท่านค่ะแม่ตอนนี้ แม่ชีแม่ขาวทั้งหมดสิบสองค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับไปวันนี้อีกหนึ่งท่านค่ะ <coughs> แล้วก็มีพระสงฆ์ห้ารูปนะคะตอนนี้ ก็จะมีนัก ภาวนาเดินทางมาปฏิบัติธรรมภาวนาด้วยกันเรื่อยๆอยู่นะคะตอนนี้ ก็จะมีมา อาทิตย์หนึ่งบ้างสามวันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังยังมีกุฏิว่างอยู่นะคะตอนนี้ เดี๋ยวไปกวาดซอยจ้า <laughs> มามาค่ะคุณแม่ สาธุสาธุค่ะ
แต่นั่งสมาธินานๆ
เสียงค่อยมากแม่นบ่ค่ะ ไม่ค่อยได้ยินบ่แม่ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนค่ะ
ใช่ใช่ เออเดี๋ยวขอถึงรถแป้งเข้าไป
เพราะว่าเขาจะไปหาหมอ วันนี้ที่จริงวันนี้เขาโทรไป เขาโทรไปแล้ว หมอเนี่ยเต็ม เขารับเฉพาะ
ขอเห็นว่าเวลาเฉพาะคนที่รับเข้า ก็เลย